สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องยายมุกดานะคะ Mukda tarot นะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นแนวทาง อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ เข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยค่ะ เดือนพฤศจิกายนนี้ ชีวิตเรา จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นไหม เดือนพฤศจิกายนนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงแต่สิ่งดีๆนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเราไหม มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตบ้างไหม หรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาเช็คพลังงานคนที่เข้ามาดูก่อนนะคะ สี่เหรียญหลายคนหลายท่านเครียดอยู่กับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ คนธาตุดิน The Strength นะคะ หลายท่านหลายคนบอกว่าไม่เป็นไร อดทนมาตั้งนาน อดทนต่อไปอีกจะเป็นไรนะคะ คนราศีสิงห์ หกไม้เท้า หน้าที่การงานหรือเรื่องที่เราทำมีแนวโน้มจะสำเร็จตามที่เราคิดตามที่เราต้องการนะคะหกไม้เท้านะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะทำอะไรมานะคะ ตั้งแต่ <coughs> ต้นปีแล้วมันเหนื่อยแล้ว ประสบความสำเร็จนะคะ คนธาตุไฟ <coughs> สองไม้เท้า สิ่งที่ท่านทำมาตลอดปีนี้ <coughs> ท่านกำลังรอคอยกำลังรอผลผลิต หรือกำลัง รออะไรสักอย่างในยังไงก็จะสำเร็จจะได้อย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังนะ เดือนพฤศจิกายนนี้มาดูนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างของเราในเดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีอะไรเข้ามาไหมมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตเราไหมนะคะ หลายท่านหลายคนหวังเหลือเกิน เดือนนี้ก็จะรอดไหมเดือนหน้าจะเป็นอย่างไร เอ้า เดือนพฤศจิกายนนี้ หลายเรื่องหลายอย่างในชีวิตเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ อัศวินไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรกนะคะ ถ้าใครคิดจะเดินทางได้เดินทาง ถ้านัดแนะหรือว่านัดใครสักคน ว่าให้มาหาจะมีคนเดินทางมาหา ถ้าใครคิดเรื่องงาน งานของท่านจะประสบผลสำเร็จ อาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง หรือการงานลื่นไหลขึ้นเดือนหน้านะคะ <coughs> ไพ่แห่งกาลเวลา6ดาบนะคะ ไพ่แห่งกาลเวลาหลายเรื่องหลายอย่างให้เวลานานเหลือเกิน รอนานเหลือเกิน จบเหลือเกิน กาลเวลาระยะทางพิสูจน์ม้า เวลาพิสูจน์คน เขาบอกเวลาที่เรารอมานานสำเร็จผลนะคะ The Moon หลายท่านหลายคนอาจจะคิดอาจจะเครียดอาจจะเหนื่อย <coughs> คิดเยอะคิดมากเหนื่อยเพราะอะไรเรื่องความรักนะคะไม่ได้เหนื่อยเพราะอะไร ยายอัด วิดีโอช่วงเช้าเนาะอากาศมันเย็นเลยไอนิดหน่อยขออภัย ดื่มน้ำอุ่นจิบไปว่า The World ว้าว ความสำเร็จกำลังจะมาเดือนพฤศจิกายังไงนี้จะประสบผลสำเร็จจะมีเรื่องราวดีๆขึ้นมา คนทางไกลกำลังจะมาหาใครที่ติดต่ออยู่กับคนทางไกลต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษา มีแนวโน้ม ว่าจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ การเงินหลายท่านหลายคนเหนื่อยกับการเงินเหนื่อยกับการงาน ต้องอดทนนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้มีแนวโน้มว่าจะดีไหมดีนี่การที่เราอดทนมานาน มีสิ่งดีๆกำลังจะตามมามีหลายเรื่องหลายอย่างในชีวิต กำลังจะไปแนวบวกนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองอาจจะ ผ่านพ้นไปได้ใครที่รอคอยเรื่องงานงานจะสำเร็จนะคะ สองถ้วยว้าว เรื่องความรักเด่นมากใครที่คิดฮอดคิดถึงคนทางไกลใครที่คิดถึงใครสักคนเดือนพฤศจิกายนนี้มีแนวโน้มจะได้พบได้เจอกันนะคะใครที่ติดต่อกันทางโลกโซเชียลออนไลน์ที่เรารอแล้วรออีกคิดถึงแล้วคิดถึงอีกมีแนวโน้มว่าคนทางไกลจะเดินทางมาหานะคะคนต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองหลายท่านหลายคนอาจจะได้พบเจอกับคนเข้ามาในชีวิตความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มีแนวโน้มว่าจะเป็นความรักที่จริงจังนะคะคนที่เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอยู่ <coughs> ชีวิตของท่านกำลังจะเปลี่ยนไปแนวบวกนะคะกำลังเด่นเรื่องการงานใครที่รอคนรอคอยใครสักคนหนึ่งเขาจะเดินทางมาหานะคะมีความรักความ จริงจังมาด้วยนะเดือนพฤศจิกายนนี้ใครที่รอคอยและใช้เวลามานานคนที่บล็อกเรามีแนวโน้มว่าจะปลดบล็อกนะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างที่เราคิดเราหวังกำลังจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีอะไรที่เรารอไม่นานเราจะได้ในเดือนนี้นะคะเราจะได้จะเป็นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวัง เรารอคอยเรื่องเงินเราจะได้เงิน <coughs> รอคอยคนรักจะได้คนรักกลับมานะคะ The Death ขึ้นมาเลยไม่ต้องกลัว The Death นะคะ The Death คือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนถ่ายจะมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตเราปัญหาต่างๆมันจะจบลงนะคะ มันจะจบลงนะคะ ปัญหาต่างๆที่เข้ามาในชีวิตเรา ที่อะไรที่ทำให้เราเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ทั้งสี่ดาบทั้งแฮงแมน หลายปีหลายเดือนที่ผ่านมา <coughs> เดือนพฤศจิกายนนี้ หลายท่านหลายคนอาจจะมีปัญหาต่างๆที่คาราคาซังอาจจะแก้ไขไปได้นะคะ หลายท่านหลายคนที่มีเรื่องมีราวหรือมีประเด็นกันอาจจะ จบ นะคะ The Death ขึ้นมาจากนี้ไปชีวิตของท่าน จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ ถ้าเรื่องงานจะได้งาน ถ้าเรื่องเงินจะได้เงินนะคะ ใจเย็นๆ เดือนพฤศจิกายนนี้หลายท่านหลายคนที่กำลังรอคอยอะไรสักอย่างรอคอยคนรักไหมถ้าใครที่คบอยู่กับต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมืองต่างประเทศต่างภาษา มีแนวโน้มว่าเขาจะกลับเข้ามานะคะ หรือถ้าใครยังไม่มีคนรัก คนรักของท่านจะเข้ามาในชีวิตเร็วๆนี้นะคะ หลายท่านหลายคนอาจจะ อยู่ในช่วงเครียดเครียดเหงาเหงาเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง คิดเยอะคิดมาก ปัญหาทั้งหมดนะคะ ปัญหาของท่าน จะได้รับการแก้ไขจะได้จบได้สิ้นไปนะคะ The Death ขึ้นมาชีวิตจะมีเรื่องราวดีๆขึ้นมานะคะ หลายท่านหลายคนในเดือนพฤศจิกายนนี้ <coughs> อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยเด้อ <coughs> เดือนพฤศจิกายนนี้หลายคนอาจจะต้อง <coughs> แลกมาด้วยกับความสูญเสีย แล้วก็จะเจออะไรที่มันดีๆขึ้นนะ <coughs> ปัญหาของท่านจะได้รับการแก้ไขสิ่งต่างๆ มันจบแล้วขึ้นทั้ง The Death หนึ่งไม้เท้าเลย ปัญหาต่างๆจบแล้วนะคะ จะได้เริ่มต้นใหม่อะไรใหม่ๆที่มันดีขึ้น ใครที่มีปัญหาต่างๆ จะได้รับการแก้ไขนะคะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดมาก เรื่องเงินที่ทุกวันนี้มีแต่เรื่องหมุน มีแต่ค่าใช้จ่ายเมื่อไหร่การเงินจะดีขึ้น เดือนพฤศจิกายนนี้การเงินของท่านดีขึ้นพอประมาณ แต่ยังไม่ดีมากนะคะ หลายท่านหลายคน อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่ เรื่องวิบากกรรมนะคะ Justice นะคะ ถ้าช่วงนี้ถ้าว่างๆให้ทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญเกี่ยวกับผ้าห่อศพโลงศพนะ ทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้ทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ มันติดขัดอยู่ทุกวันนี้ติดขัดเพราะว่าด้วยวิบากกรรมที่เราทำมา การเงินเราติดขัดการเงินเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนี่ ห้าเหรียญเดวิล <coughs> หลายท่านหลายคนในเดือนพฤศจิกายนนี้คนที่ ต้องระมัดระวังก็มีเด้อ ต้องระมัดระวังน้ำบ้างสิ่งต่างๆที่มีเข้ามาในชีวิตแทนที่มันจะเบามันกลับเป็นหนักนะคะ การเงินพึ่งพาใครไม่ได้นะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้หลายเรื่องหลายอย่างที่เราติดขัดปัญหาต่างๆในชีวิต มันจะได้รับการแก้ไข เพราะว่าไพ่ใบแรกขึ้นมา <coughs> ต้นเดือนขึ้นมา อาจจะมีเรื่องยุ่งๆเลยจะกลางเดือนไปแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ หลายท่านหลายคนพึ่งพาสายมูพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานศาลกล่าวโน่นนี่นั่น สาธุขอให้ชีวิตเราผ่านพ้นไปได้ สาธุขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต อะไรที่มันติดขัดขอให้มันผ่านพ้นไปได้นะ หลายท่านหลายคนมักจะไปขอพึ่งพา <coughs> สายมูนะคะ ตามหน้าไพ่ที่ขึ้นมานี่จะเด่นเรื่องความรักนะเดือนพฤศจิกา ถ้าใครนัดแนะใครสักคนนี้เขาจะมาหาเขารักนะคะ <coughs> จะมีคนเข้ามาในชีวิตคนคนนั้นจริงจังนะคะ คนที่เคยมีประเด็นกันเขาก็จะกลับเข้ามา อยากมาขอโทษขออภัย อยากมาขอความเห็นใจอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นทำเหมือนเราไม่มีตัวตนนะคะ เดือนพฤศจิกาหลายท่านหลายคน <coughs> อาจจะยังมีเรื่องยุ่งๆ เรื่องต้องคิดเรื่องต้องเครียดนะคะ ช่วงต้นเดือนนะคะ กลางเดือนไปมันจะดีขึ้นเด้อ หลายเรื่องหลายอย่าง ที่เข้ามาในชีวิตเราโดยเฉพาะเรื่องเงินพึ่งพาใครไม่ค่อยได้นะคะ ต้นเดือนนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เงินได้มาจากการทำงานมากกว่า นะคะนี่ไงกงล้อโชคลาภกำลังเปิดเอาได้มาแล้วนะคะ <coughs> อย่าคอแห้งบ่อย นะ กงล้อแห่งโชคลาภกงล้อแห่งชีวิตกงล้อแห่งโชคชะตา มาคู่กับเด็กเหรียญนะคะ หลายท่านหลายคน ที่ไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปขอโน่นขอนี่ ท่านกำลังจะได้โชคกำลังจะเปิดนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ ท่านที่ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะขอเรื่องความรักเรื่องการเงิน โชคชะตากำลังจะเปลี่ยนกำลังจะเปิดนะคะ หลายท่านหลายคน มีเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาเจ็บหนัก ทั้ง10ดาบ10เหรียญขึ้นหมดโอ้ ใจเย็นๆจังหวะโชคชะตากำลังมาราชินีเหรียญขึ้นมาเลยนะคะชีวิตของท่าน กำลังเปลี่ยนแปลงไปในแนวบวก ผู้ชายก็อาจจะเจอดวงนารีอุปถัมภ์ผู้หญิงก็อาจจะได้ เจอคนอุปถัมภ์เข้ามานะคะ บวกลบคูณหารก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะภายใน เดือนพฤศจิกาเลยจาก ช่วง เลยจากวันที่10ไปหลายเรื่องหลายอย่างจะไปแนวบวกนะคะ หลายคนนะมีการห่างกันไปมีการรอคอยแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะได้รับการแก้ไขจะได้รับการปลดปล่อยนะคะเดอะสตาร์ ยังไงชีวิตของท่านเดือนพฤศจิกา <coughs> โดยเฉพาะคนที่เกิดธาตุน้ำราศีพิจิก นะคะ คนที่เกิดธาตุน้ำชีวิตของท่านโชคชะตากำลังเปิดดวงของท่านกำลังไปแนวบวกนะคะ ชีวิตของท่านในเดือนพฤศจิกายนนี้กำลังมีโชคกำลังมีลาภลอย นะ ช่วงต้นเดือนนี้หนักอยู่ยังไม่มีอะไรมันจะได้ช่วงปลายเดือนเด้อ นะคะใครที่ รอคอยโชคชะตาการเงินของท่านกำลังจะเปลี่ยนนะคะ คำพูดคำจาเด้อเดือนพฤศจิกายนนี้หลายท่านหลายคน <coughs> คำพูดคำจาท่านจะมีอารมณ์หงุดหงิดหรือว่าเป็นคนอีโก้เป็นคนมีโลกส่วนตัวให้ลดอีโก้ลงบ้างนะคะ มันจะรับในสิ่งที่ดีๆเข้ามาพลังงานบวกๆกำลังเข้ามาในชีวิตเราขอให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติเด้อใครที่รอคอยอะไรสักอย่างหรือรอคอยคนทางไกล โดยเฉพาะความรักชีวิตของท่าน <coughs> กำลังจะได้เจอคนที่นัดที่พบที่เจอกันทำชีวิตให้สบายสบายนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก หลายท่านหลายคนใช้ชีวิตแบบเครียดเครียดตลอดชีวิตเราไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ไพ่ชุดนี้เดือนนี้เดือนพฤศจิกาจะเด่นเรื่องความรักจะเด่นเรื่องคนทางไกลเดินทางมาหาจะเด่นเรื่องเงินโชคลาภกำลังจะเปิดนะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปนี้เป็นของคุณนะคะคลิปนี้เป็นของท่านโชคชะตาของท่านกำลังเปิดราชินีเหรียญขึ้นราชาเหรียญขึ้น อาจจะได้เจอคู่อุปถัมภ์อาจจะได้เจอคนอุปถัมภ์เข้ามาในชีวิตนะคะ ใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนมีแนวโน้มว่าคนคนนี้จะเดินทางมาหาเขาจะเป็นสายเปย์นะคะ คนคนนี้เป็นคนมั่งคั่ง คนคนนี้เขาถึงจะเป็นคนนิ่งๆไม่อือไม่ฮือแต่คนคนนี้ก็หนักแน่นนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้หลายท่านหลายคนโชคชะตาทางด้านการเงินกำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะThe Star แล้วก็ The Wheel of Fortune โอ้ พลังงานดีมากแต่มันจะเกิดขึ้นช่วงกลางเลยกลางเดือนไปนะ ช่วงต้นเดือนนี้ <coughs> หลายเรื่องหลายอย่างยังไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเท่าไหร่นะคะ สี่ไม้เท้าใครที่รอคอยกับคนทางไกลเขาอาจจะ อยากสร้างครอบครัวกับเราเขาอาจจะขอแต่งงานหรือเขาจริงจังนะคะคนนี้เขาเป็นคนจริงจังนะคะรักจริงหวังแต่งอะไรประมาณนี้นะคะ บางครั้งบางที เราเป็นคนแบบไม่ค่อยสนโอเคแล้วแต่อะไรประมาณนี้ดูกันไปยาวๆนะคะราชินีไม้เท้าราชาไม้เท้า ราชินีเหรียญราชาเหรียญไพ่คู่นะคะเดือนพฤศจิกายนนี้หลายท่านหลายคน มีแนวโน้มว่าจะเจอเนื้อคู่นะคะคนใครที่คบอยู่กับคนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ต่างประเทศต่างภาษา มีแนวโน้มว่าคนคนนั้นเขาจะจริงจังเขาจะเดินทางเข้ามาในชีวิตของท่านนะคะ ใครที่กำลังรอคอยเรื่องการ เงิน การเงินของท่านโชคชะตากำลังเปิดกำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางบวกลาภลอยกำลังมามีโชคทางการเสี่ยงโชคด้วยนะคะเดือนพฤศจิกายนนี้ ถ้าใครดูคลิปของยายชุดนี้ให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับน้ำทำบุญเกี่ยวกับการปล่อยนกปล่อยปลาทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้ <coughs> นะ5 บาท 10 บาทบริจาคกับเขาไป นะคะดวงชะตาของท่านกำลังจะเปิดโชคชะตา ที่เข้ามาในชีวิตของท่านเดือนพฤศจิกายนนี้กำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะความรักกับการเงินเด่นมากนะคะ หลายเรื่องหลายอย่างที่เรารอคอยสิ่งเหล่านี้ <coughs> กำลังจะเปลี่ยนแปลงนะคะยายขออนุญาตเปิดไพ่อีกสัก3ใบนะคะ ว้าว การงานธุรกิจก็ตามมานะคะเดือนพฤศจิกายนนี้ ใครที่มีปัญหาเรื่องการงานหรือใครที่อยากจะเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆลงมือทำได้เลยนะคะ ธุรกิจที่ท่านอยากจะทำจะเริ่มต้นทำได้ไหมเดือนพฤศจิกายนนี้ทำได้เลยค่ะแต่ก่อนที่จะทำให้ทำบุญเกี่ยวกับผู้ยากไร้ทำบุญเกี่ยวกับ การปล่อยนกปล่อยปลานะเจ้ากรรมนายเวรท่านจะได้ปลดปล่อยให้นะคะการงานท่านไปในทางบวกนะคะ The Emperor นะคะอาจเป็นอะไรที่ดีมากกับชีวิตนะคะหลายท่านหลายคน อาจจะ <coughs> ธุรกิจรุ่งเรือง กิจการเจริญรุ่งเรืองนะคะหลายท่านหลายคน อาจจะ คนทางไกลที่ท่านคบอยู่เป็นคนที่มีฐานะนะคนที่เคยผิดหวังไม่ว่าจะเรื่องอะไรคนที่เคยผิดหวังอกหักรักคุดคนที่เคยผิดหวังเรื่องการงานการเงิน วางแผนมาแล้วไม่เป็นอย่างที่เราคิดเราหวังมักจะอยากได้แบบนี้แต่ไม่ได้อยากได้แบบนั้นแต่ไม่ได้เดือนพฤศจิกายนนี้ เรื่องราวต่างๆที่เราเป็นที่เราคิดที่เราคิดว่ามันไม่ได้มันไม่เป็นมันไม่จริง มันจะได้นะคะหลายท่านหลายคนเคยผิดหวังนะคะหวังอะไรไว้ไม่ ได้อย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะเครียดคิดเยอะคิดมากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ <coughs> มีเรื่องราวอะไรต่างๆขึ้นมาในชีวิตเยอะแยะไปหมดนะคะ หลายท่านหลายคนในเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะมีเรื่องต้องคิดต้องเครียดอาจจะมีภาระอะไรหนักนะคะ ช่วงต้นเดือนนี้จะมีเรื่องราวอะไรที่ต่างๆเข้ามาในชีวิตเยอะแยะไม่เป็นอย่างที่เราคิด ช่วงปลายเดือนจะเริ่มดีขึ้นนะคะใครที่มีปัญหาคิดเยอะคิดมากบางคนเป็นคนคิดเยอะคิดมาก มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นทำไมคนนั้นทำอะไรแล้วดีทำไมคนนี้ทำอะไรแล้วได้ตัวฉันทำไม <coughs> ทำอะไรแล้วไม่เป็นอย่างที่คิดอย่างที่หวังคิดเยอะคิดมากนะคะต้องใจเย็นๆนะคะตัวเราพื้นดวงเราตัวเราเป็นคนคิดมากนะคะเจอสถานการณ์อะไรบางครั้งบางทีเรื่องยังไม่เกิดเราก็คิดแล้วเพราะเรา มักจะเป็นคนเก็บกดเป็นคนคิดมากนะ ใจเย็นๆ เรื่องราวต่างๆในชีวิตเรามีแนวโน้มว่าจะเปิดนะคะ ดวงของเรานะคะอย่างไงก็ The Wheel of Fortune ขึ้นมาละ The Wheel of Fortune The Star อะไรต่างๆ โชคชะตากงล้อแห่งโชคลาภเข้ามาในชีวิตเรา เรื่องราวดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ The Death ก็ขึ้นมาปัญหาต่างๆ มันจบปัญหาเรื่องราวยุ่งๆต่างๆ มันกำลังคลี่คลายมันกำลังจบไป อย่าคิดเยอะอย่าคิดมาก หลายท่านหลายคน อาจจะไม่เชื่อเรื่องโชคชะตา แต่เราก็ เชื่ออย่างมีสติ ดูไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามอะไรประมาณนี้เนาะค่ะนะคะ เดือนพฤศจิกายนนี้หลายเรื่องหลายอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแนวบวกนะคะ เรื่องเงินกับเรื่องความรักเด่นนะคะ การเงินของเราที่มีปัญหาติดติดขัดขัด กงล้อโชคลาภเปิดขึ้นกำลังดี สิ่งดีๆกำลังจะได้นะคะ ใครที่คบอยู่กับคนทางไกลจะเด่นมาก ต่างถิ่นต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง ฝรั่งมังค่าคนคนนี้เขาอาจจะจริงจัง แล้วก็เป็นสายเปย์ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่าน ประสบผลสำเร็จคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ยายด้วยนะคะ มีคลิปใหม่ๆขึ้นมาจะได้รู้ก่อนเพื่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ